สวัสดีครับ ผมหมอบอยเคลียร์ชัดครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการดูดวงนะฮะอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ในเรื่องของการพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะ ของคนราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรนะครับ ชาวมังกรทั้งหลายเชิญเข้ามาครับ หรือใครอยากฟัง อยากชมคำทำนายพยากรณ์ก็ เรียกว่า จัดโต๊ะริมไซด์ข้างหน้ากันเลยนะครับกับคลิปนี้นะครับกับการพยากรณ์นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ ดวงดาวลีลาดาวเดินเนี่ยจะส่งผลยังไงกับคนราศีนี้บ้าง ก็ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับ คนราศีมังกรนะ ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยตอนนี้นะครับ โคจรเดินถอยหลังก็ยังส่งผลให้คนราศีมังกรในช่วงนี้อาจจะอึดอัดบ้าง เบื่อบ้าง ท้อบ้าง สิ่งที่หวังไว้อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองคิดนะ ใจเย็นๆนะ อย่ากังวลใจ ดาวแค่เดินถอยหลัง แต่ว่าเดินถอยหลังอยู่ในราศีตัวเอง มันหมายถึงว่าค่อยเป็นค่อยไปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปในสิ่งที่ตัวเองที่คิดและสมหวังอย่างแน่นอนนะครับ ในช่วงนี้นะ แต่ว่าครับ ที่พี่หมอบอกนะ มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในขณะนี้คือดาวอาทิตย์ครับ โคจรเล็งราศีเลยนะครับ ก็ยังส่งผลให้อาจจะต้องเรียกว่า อึดอัดบ้างนะครับ ติดขัดบ้างนะครับ เพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะ คนราศีมังกรอาจจะต้องเดินทางไกลบ้างนะครับ ไปนู่นนี่นั่นหรือไปสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดปรับดวงซะ จะได้เสริมความเป็นมงคลไงนะครับ มรณะไม่ใช่ว่าแปลว่าตายเนาะแต่แปลว่า สิ่งเก่าๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ มันหมายถึงความหมายถึงการเดินทางก็ได้นะ เพราะฉะนั้นคนมังกรช่วงนี้ขยับนิดนึง หรือ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ขยับเตียงหน่อย ขยับโต๊ะทำงานบ้างนะ ให้มีการเคลื่อนไหวเพื่อเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงไม่งั้นนะคนราศีมังกรมีโอกาสเจ็บป่วยได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เราก็ควรที่จะปรับไปตามวิถีของดวงดาวที่โคจรนะครับผมอ้าวต่อไปเรามาพูดในเรื่องของงานกันดีกว่านะครับ คนราศีมังกรนะครับในเดือนนี้นะ ดาวการงานครับก็คือดาวพระศุกร์โคจรเป็นมรณะกับดวงนะครับ ดวงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ คนที่จะสมัครงานใหม่นะครับ หรือตกงานอยู่รอก่อนนะครับ หลังวันที่ 14 แล้วเนี่ยให้ดาวย้ายเข้าเรือนสุภะแล้วค่อยไปสมัครนะครับ ในช่วงนี้อาจจะต้องเรียกได้ว่าอึดอัดบ้างในเรื่องของคนทำงานนะ ถ้าใครทำงานอยู่ในช่วงนี้นะมันอาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาวุ่นวายให้มานั่งแก้ไขปวดหัวอะไรหลายอย่าง พี่หมอเตือนเลยนะครับว่าช่วงนี้ดวงดาวเนี่ยมันส่งผลให้มีอิทธิพลในเรื่องของ สิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่โอเคไม่สบายใจนะครับแต่พอหลังวันที่14ไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่นะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา หรือต่างประเทศกลับดี นะครับหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายสุขภาพ กับโอเคนะครับ เพราะว่าคำว่ามรณะเนี่ยมันแปลว่าความเป็นความตายสุขภาพนะครับหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแนวแบบนี้ จะถือว่าดีมากๆเลยนะครับพวกซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุดหรือสินค้ามือสองอะไรเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเป๊ะปังเลยนะครับถ้า คนมังกรทำอาชีพใน line up ตรงนี้นะถือว่าดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นยังไงบ้างการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็โชคลาภบอกได้เลยครับคนมังกรเนี่ยจะมีโชคลาภเนี่ย จากความเป็นความตายนะครับหรือได้รับมรดก นะจ๊ะหรือเงินประกันหรือเงินที่เกี่ยวข้องกับคู่กรณีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเงินอุบัติเหตุอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะ ดาวโชคลาภก็โคจรนะเป็นมรณะกับดวงอีกเช่นกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยช่วงนี้คนมังกรก็จะได้มีอะไรแบบ ไม่คาดฝันไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะครับส่วนเรื่องการเงินมีโอกาส ซื้อง่ายขายคล่องแต่ต้องยับยั้งชั่งใจหน่อยนะครับเพราะคนมังกรเนี่ยมีดาวราหูเป็นดาวการเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเก็บเงินไม่อยู่มีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับบุตรบริวารตรงนี้เป็นต้นนะครับอันนี้พี่หมอเตือนนะไม่งั้นเนี่ยคนราศีมังกรเนี่ยเสร็จเลยนะครับเรื่องการเงินการทองเนี่ยเรียกว่าใช้มือเติบมีโอกาสหมดเป็นหนี้เป็นสินได้ นะครับผมอันนี้พี่หมอขอเตือนในเรื่องของการเงินเนาะแต่ถือว่าโดยรวมแล้วอ่ะยังเอาอยู่เพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็ยังคุมเรื่องการเงินของคนราศีมังกรอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะขอให้มีสติในการใช้เงินรับรองเงินในเดือนนี้ก็ยังมีเข้าออกเข้าออกโฟลว์ไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะต้องเตือนนะครับในเรื่องของบ้านนะครับดวงของคนราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะ มีซ่อมบ้านหลังคารั่วท่อน้ำซึมประตูเสีย ถ้ามีเปลี่ยนด่วนนะครับ แก้ฮวงจุ้ยเพื่อให้รับพลังชีเพราะดวงของคนราศีมังกรในช่วงนี้มีโอกาสที่จะซ่อมแซมเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์ใหญ่ๆเกิดขึ้นเปลี่ยนแล้วเฮงแก้แล้วรวยนะทำให้มันสะอาดนะครับอะไรที่เสียก็ไปทำให้มันดีขึ้นนะครับรับพลังดีๆเข้ามานะครับและอีกอย่างหนึ่งครับต้องระมัดระวังนะ ใครที่ มีบุตรบริวารเนาะ ดวงมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะครับบุตรบริวารนะก็ดูแลสุขภาพช่วงนี้ดีๆเนาะนะครับอยู่กับบ้านไม่ต้องไปไหนนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการงานไปแล้วการเงินไปแล้วแล้วความรักในช่วงเดือนนี้ต้องบอกได้เลยครับยังไม่โอเคนะฮะ ในมุมดาวเนี่ยคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวมรณะทับราศีคนมีคนรักมีคู่มีเกณฑ์ที่จะผิดหวังเสียใจนะครับในเรื่องของความรักความคิดไม่เข้ากันไม่เข้าใจกันนะครับช่วงนี้อยู่ห่างๆดีกว่าเนาะไปไปมาคุยกันจะดีกว่าไม่งั้นมันอาจจะมีโอกาสที่จะเรียกว่า ทะเลาะแล้วก็มีโอกาส move on โดนเทได้นะครับส่วนคนโสดช่วงนี้นะอย่าพึ่งเลยนะครับเบรกก่อนเพราะว่าดวงดาวเนี่ยหลายๆดวงเลยนะครับมันสัมพันธ์ในสิ่งที่ในเรื่องของความรักที่ยังไม่มีจุดเด่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คนโสดเน้นไปเรื่องหน้าที่การงานนะครับจะดีกว่าส่วนเรื่องความรักต้องเบรกต้องพักก่อนเพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดหวังในเรื่องความรักสูงนะจ๊ะโอเคครับวันนี้ก็ ครบแล้วเนาะกับการพยากรณ์แต่อย่าลืมนะ ไปไหว้พระเสริมนะครับเสริมดวงนะครับหรือไหว้พระที่บ้านก็ได้เนาะนะครับถ้าให้ดีสุดไหว้พระประธานในบ้านเพื่อเสริมดวงคนราศีมังกรจะได้ปังๆสุขภาพจะได้แข็งแรงนะครับเอาละครับวันนี้นะพี่หมอก็ ขอลาไปก่อนนะอันนี้ไปจริงๆแล้วนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะครับกด Subscribe ให้พี่หมอด้วยให้พี่หมอบอยด้วยนะแล้วคลิปหน้านะครับพี่หมอก็จะเอาคลิปดีๆนะครับมาพยากรณ์มาเสิร์ฟถึงที่มาอัปเดตให้เพื่อนๆชาว Facebook และชาว YouTube นะครับได้รับชมรับฟังเพื่อวางแผนเป็นแนวทางนะครับวันนี้พี่หมอต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ